สิเถียงอีหยัง ฮู้อยู่บ่ว่าไผใหญ่
ขอโทษ ขอโทษ
อย่าสิมาเถียง คันเว้านำอย่าสิมาเถียง โอ้ย เมียก็มันจักไปไส โอ้ย บ่มาเฮือนมาซาน เบิ่งลูกเบิ่งเต้าแหน่ โอ้ย มามึงเอ้ย กูฮ้ายคักๆ เบิ่งเมียนี่ มึงบ่ฮู้แหน่บ่ อันแค่หน้าที่ก็แค่ให้อาบน้ำให้ลูกส่ำนั่น มันก็บ่ฟ้าวหลบมา
เฮ็ดหยังเฒ่า
ก็ล้างถ้วยนี่ละ เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง ถามซื่อๆ ก็ล้างไปติล่ะ ไผสิว่าหยัง
มาแต่ไส
มาแต่เลาะบ้าน ไปหาเลาะกินส้มนำหมู่
ก็สิม่วนแฮงเนาะซุมื้อเนาะ
เอ้า คนเฮามันก็ต้องมีสังคม
สิเถียงอีหยัง ฮู้อยู่บ่ว่าไผใหญ่
ขอโทษ ขอโทษ
อย่าสิมาเถียง คันเว้านำอย่าสิมาเถียง เว้านั่นฟังแหน่ ผู้ใดใหญ่ในบ้านเดี๋ยวนี้แหม
เออ เจ้านั่นล่ะเฒ่า
ว้าย คันบ่ใหญ่ในบ้านปานนี้ บ่ได้มาล้างถ้วยเด้ เจ้าสิใหญ่บ่มา คันใหญ่มาล้างถ้วย
บ่ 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 ข้อยบ่อยากใหญ่แล้วเฒ่า ข้อยขอโทษ ข้อยยอมแล้ว ข้อยยอมแล้ว
โอ้
ข้อยยอมแล้ว
ก็ฟังนี่ติล่ะ ห้วย
เออ มื้อไหน มื้ออื่นข้อยสิเซาไป ข้อยสิบ่ไป
บ่ต้องไปไสทั้งนั้น ฮอดเวลามานี่ ให้อาบน้ำให้ลูก กับข้าวกับหยังข้อยเฮ็ดเรียบร้อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้ามีหน้าที่แค่อาบน้ำให้ลูกส่ำนั่น ก็พาลูกนอน
เออ ข้อยขอโทษ ข้อยขอโทษ
เสื้อผ้าหน้าแพร เฮือนซานบ้านซอง ข้อยเฮ็ด ข้อยกวาด ข้อยซักเบิด
ข้อยขอโทษได้บ่ล่ะ
เออ
มื้อใหม่ข้อยสิเซา ข้อยสิบ่ไปหาหมู่แล้ว
เจ้าต้องปรับโต
เออ เออ มื้ออื่นข้อยสินอนเว็นอยู่เฮือนซื่อ
ๆ เงินคือกัน เงินคือกัน ซื้อแนวแซ่บๆ มาสู่ลูกกิน บ่แม่นจะไปเล่นตายแต่ไพ่
เออ ข้อยฮู้แล้วล่ะเฒ่า
โอ้ เลขนั้นบ่ต้องไปซื้อ
เออ เออ
ซื้อแนวมาให้ลูกกิน หม่องมันแซ่บๆ
เออ
ฟังนี่
เออ ฟังอยู่ ฟังอยู่ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ ฟังอยู่ค่ะ
อย่าเด้เจ้า หรือเจ้าอยากใหญ่มาล้างถ้วย
บ่ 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 บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยัง เกรงใจค่ะ ท่านผู้ใหญ่
นี่คือคำสั่งของผัว ผัวใหญ่ที่สุดในบ้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ เข้าใจอยู่ค่ะ
ไป ไปถ่าฮับลูกอยู่หน้าเฮือน
ค่ะ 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 ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ ผิดไปแล้วค่ะ
อย่าให้กูโมโห กูบอกแล้วว่าไผใหญ่ในบ้าน เฮ็ดได้อีกกันเดียวนี้